ครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะ กับช่องต้องสรวิศนะฮะคนเล่นพระ วิธีของคนเล่นพระนะครับ วันนี้ ก็ออก ทำงานนะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมจะไปทำคอนเทนต์ที่ไหนก็ติดตามชมครับ ไปกัน
วันนี้ก็ได้มาซื้อหลวงปู่ศุขนะครับผม พร้อมเลี่ยมทองเหรียญสภาพเดิมๆนะครับ เหรียญอยู่ตั้งตั้งนานนะโอเคนะ เอาเป็นเงินสดหรือโอนดีพี่
ต่อต่อผมก็ต่อให้สิบแปด
อันนี้จบไปหมื่นหกนะครับ เหรียญหน้าแก่เลี่ยมทองนะครับ โอเคครับพี่รับเงินเลยแล้วกันครับผม โอเคนับนับก่อนเลย ขออนุญาตถ่ายนะแต่ไม่เห็นหน้าพี่หรอก
โอเคครับ
ครบนะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเอาดิพี่มา ผมส่องดูแล้วล่ะ ครับได้กล่อง ซื้อเลยชนะจน อ่าหลวงพ่อรวยนะครับไอ้สองเหรียญ พันห้า
ไปไปเดินไปเจอมันมันปล่อยผ่านไม่ได้มันเจอแล้วนะ
ครับผม
มันก็ต้องซื้อ เราไม่ซื้อคนอื่นเขาก็ซื้อ
โทษนะก็ว่ากันไป โอเค
ถ่ายรูปเหรอ
ครับ
อ่ะ
โอเคครับพี่ ขอบคุณครับ วันนี้ตลาดพรีเซนเตอร์ก็ ไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้มีงานประกวดที่นครสวรรค์ ก็ พอได้ซื้อบ้างครับนิดหน่อย ก็เดี๋ยวบางทีอาจจะยังไม่กลับ ตะลุยต่อครับ เดี๋ยวจะได้อะไรก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายเป็นคอนเทนต์นะครับผมเป็นอย่างๆไป มาสายใต้ต่อครับออกจากพรีเซนเตอร์มาพอดีนัดกับพี่ชายนะครับผม มาซื้อหลวงพ่อรวย ดูว่าผมจะซื้อหลวงพ่อรวยอะไรครับติดตามครับผม
พี่มาเรียกมา
ต้นลิโดนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
อัดผมไปแล้วครับ
ครับผม
หลวงพ่อรวยนะครับผม
นี่ครับเก็บพ่อรวยมาให้น้องครับนี่
อ๋อขอบคุณมากนะพี่
ครับผม นี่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 กลับมาจากเวียงจันทร์เลยนะพ่อรวยองค์นี้
จัดไป อ๋อไกลไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยกลับมาจากเวียงจันทร์เลยนะครับ
โอเค
หลวงพ่อเนี่ยไปโกอินเตอร์นะครับข้ามไปนู่นเวียงจันทร์นะ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่พี่ชายที่แบ่งปันให้โอเคครับ
ครับผม ครับโอเคครับครับผม
ครับก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผลงานวันนี้นะครับผมนะฮะตะลุยตลาดพรีเซนเตอร์แล้วก็ไปที่สายใต้นะครับผม เอส ซี สายใต้ครับผม นี่ครับ ได้หลวงพ่อรวยนะครับผมเนื้อเงินหน้ากากทองคำไตรมาสนะครับ เลี่ยมทองสวยๆมาหนึ่งเหรียญครับผมแล้วก็เหรียญเลื่อน อันนี้สมณศักดิ์เดี๋ยวผมจะไปทำคอนเทนต์นะฮะบอกนะครับ ก็เดิมๆเลยครับ แล้วก็เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมหลวงปู่ศรีก็กรอบมันมัวๆผมก็ก็เลยระเบิดกรอบนะครับผม พระแท้ดูง่ายครับ กรอบตัดแง่ โอ้มีจุดดู ตอนดูนี่ดูในกรอบเลยนะฮะ จมูกสวยงามมากครับผม แล้วก็ได้ทอง หรือไม่ก็อาจจะเดี๋ยวอาจจะไปเลี่ยมใหม่หรือไม่แน่ก็อาจจะแยกแล้วก็ แยกทองขายกรอบแล้วก็ขายเหรียญแล้วก็ได้เหรียญชนะจนเล็กนะครับผม เดี๋ยวพอดีเลย เดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ในคลิปหน้านะจับคู่ดูจุดกันนะครับผม ผมก็ไปศึกษาด้วยนะครับผมแต่ผมดูเป็นอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวผมก็เอาสิ่งที่ผมอะดูเป็นแล้วก็มาแชร์บอกต่อนะครับผมท่านผู้ชม อ่าต่อไปว่าเออผมมีรู้จักพระเครื่องอะไรบ้างผมก็จะนำมาแชร์หลังจาก ผมแชร์จนอ่าความรู้หมด ผมก็จะเติมความรู้แล้วก็แชร์ต่อต่อต่อไป ในช่วงที่ผมเติมความรู้ไปด้วยครับผม ก็เป้าหมายผมก็มีเท่านี้ครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็กดไลค์แล้วก็ ครับผมให้กำลังใจกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับผม สวัสดีครับ